ไป อืมเดี๋ยวมันแบนมืด โอ้โห
ยานมันหลุดมือไว้ลงนั่น
บ่รู้หลุดดอกละกำกำ
จะไปไว้เบิ่ง
กำข้างใดถนัด
ฝากฝากสายฝากอันเขาด้วยเนี่ย
อืมกำข้างใดถนัดเราโชว์ดีๆ
โอ้โหหนักหายเลย
อืม
ไซส์ประมาณกี่โลอ่ะ
สองหันมาสอง
สองกว่า
ประมาณสองโลกว่านั่นแหละ
หมดได้ ครับผมสวัสดีครับผมน้าบึงนะครับผม
นั่นแหละ
ก็วันนี้ก็เป็น วันอาทิตย์นะครับผมก็จะเอาเรือมาลงนะครับ ลงนาน้ำท่วมนะครับผมก็เมื่อวาน
บ่แม่น
เมื่อวานก็ทดลองแว้นมอไซค์กันแล้ว
ใส่ให้นาแหมพี่ พี่เอามาใส่ให้นา
ปลาไม่กัดนะครับน้ำมันขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับผมก็ ก็เลยตัดสินใจวันนี้เอาเรือมาลงดีกว่า
มันเบิดเด้อ เฮ้ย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 
ลองลองเลาะ หาตีคอกชะโดกันครับผม
นอนหันนี่
วันนี้ก็มาสองลำนะครับผมก็นั่นนั่นด้วย
สวัสดีครับผม ไป คือนั่งไม่ได้อาจารย์มีไหมบ่
<laughs>
ต้องนั่งยืนระวังกลาง
แต่ท้ายเนี่ยจักหน่อยก็ได้มัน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 จะได้หนาแงน
นี่ขายไงเนาะ
อืมจังสิพายไงเออเท่านั้นน่ะเอ๊ะมันคือบ่ลมวะ ครับผมก็พร้อมกันแล้วครับผม เดี๋ยวรอติดตามผลงานนะครับ วันนี้จะเจอจะเจอสักคอกหรือเปล่า
ละละลูกละ
หามจะไปขึ้นขั้นนั้นนะวะ
เออหมดแล้ว
ลาลาไปก่อนลูก
เอามาขึ้นขั้น
โอ้ยเป็นตะยานแต่น้องหามเลย
คงเคงบ่
อืม
เอ๊ะคนคนคือขี่สี่คนเลยบ่
ตรงนั้นไปใช่ล่ะ ไปทางไหนล่ะ อะ
คนขี่สี่คนสบายสบายเลยเด้
คนหลายจังวะ อุ้ย
ไปไปขึ้นเลยขึ้นเลยเดี๋ยวหลัก
โอ้ยเกือบไม่ถึงปลาคน
เอาขึ้นเลยขึ้นเลย
มันเบิดไว้ได้ดีนะคะเดี๋ยวพึ่ง
มันคือขายดีเลยอาจารย์
โอ้ยไม้พายมันดีตัวนั้น
เฮ้ยนั่งยังไง
เรือลำนั้น
โอ้โอ้เนี่ยบักดัก โอ้
เรือลำนั้นมันมันพายง่ายมันมันลื่น
มันเบา
โอ้ผมมักแต่นั่งเลี้ยอย่างได้ยินนั่นหาแดกดาก ขึ้นอย่างเลยนะ
รอเลย ยา
คุณทำทำรอรอหิมคุณ นั้นมึงไปหิมนี่ก็ได้นั่น หิมนี่แหละเดี๋ยวเห็นเดี๋ยวสิเอิญดอกพี่พี่ฮัม เอาพี่เอาพี่
เอ๊ะมันเบิดเลย
ตีปลาจอนไปนั่ม มันจะหาได้คอกโด
แล้วต้องไปหายดิ ขายดีป่ะ
มันลื่น ไปรอหิมเลย
เขาไปในนี้เลยบ่
บ่แลนหิม
เดี๋ยวหมุน
มันหมุน
หมุนปลาลูกคางวะ
เอาหางเสือลงยัง เฮ้ยโอ้ใจเบิด นี่ แม่มันเขาแล้ว
เป็นได้บ่นั่นเขาบ่ได้ก็ลากกันเอาก็ได้
อุ้ยนั่นนั่นอยู่ข้างในนั่นน่ะ
ฮะ
อยู่ข้างในน่ะแม่
ว่าแล้ว
พอพอ
เฮ้ยไปชะโดชะโดอยู่ลงนั่นชะโด
เขาไปเบิ่งเขาไปเบิ่ง
ดีเดี๋ยวบ่ล่ะ
เขาไว้ยังไงล่ะ
พายตัวยกมาตะไกลกัน
ผมให้เราไม่ออมผมว่า อ้อมผมมากเลย
เด้หาทักนี่เลย
บักคอหรือเปล่า
เขาไปไกลดิ ยกมาตะไกลกัน
ตีบ่ได้หรอ หมุนมาจาน
นี่ครับตัวนานี่
เนี่ย
โอ้เลิกจริง
นี่ลงนั่น
เดี๋ยวบนก่อนแมนบุบุ
แม่นี่เห็นหรือยังโอ้ยพอมันออกมาแล้วพ่อ เอาไปบอก มันออกมาแล้วไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวบนก่อนมันแมน
แม่นนี่ มันสีเบิ่ง เบา เดี๋ยวเดี๋ยว หุ่นมันไปหุ่นเลยวะ เดี๋ยวให้มันไปก่อน มาอีกแล้ว เฮ้ยชิบหายแล้ว โอ้พันเลยวะ พอแล้ววะ
เอาไปข้างใน
เกาะยังกระดอกกระเดียแท้ ฟ้าบ่เกาะเนาะมึงเนาะ โอ้โอ้น้ำตัวนี้ เออเจ็บเว้ย เจ็บเว้ย
ท่านเบ็ดมึงอะครับ
นี่ดู
ไหลเบาๆเบา
ตีไปเลยไม่มีปลาค่ะ
เจอแล้วครับแม่คอก
พ่อบิ๊ก
ตามตามหาตั้งนาน ของมึงยังดัง
เดี๋ยวดีด
ของมึงยังดังอยู่ว่ะ
ฮะ
คุณมันเงียบเพราะว่ามอเตอร์ไกลเนาะ
ข่อยมันข่อยดังดิ
มันมันดัง
นี่ยังดัง
เวลาพาย แมนบ่ล่ะ
แมน
พอประกอบมั้งเนี่ย
ชะโดลงนั่นชะโด
เขาเอาไปกินแล้วมั้ง
ยัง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  ลงไปตีไหมพ่อ
เอาไปไปไป
ก็ต้องไกลหลายเลยจานดีเลย
ตีบ่ถึงตีละ
โอ้เสียงดังถูกวะ
ไปครับ
โอ้ป้อมใช่ไหมวะ มันแมนบ่ล่ะ บ่แมน
แมนแมน
นี่เหี้ย
ครับผมอยู่ฝั่งนู้นครับ
แม่นบ่ล่ะเฟิร์ส
แมนแมนแมน
แมนแมนแมน
บ่ได้
โอ้ตกใจ
อืม
คุณน่ะ
บ่ได้
โอ้ตกใจพอดี
โอ้หมายเลขหมายเลข บ่ได้ บ่ได้
โอ้ตกใจพอดี
อืมโอ้หมายเลขหมายเดียว
หมายเลขศูนย์เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
โอ้โห
เบรกเปิดเบรกกันละเปิดเบรกไว้ก่อนเบรกเปิดเบรกแล้วนั้นนั้นกำลังไปเร็วเร็วเร็ว
ครับผม
นั้นกำลังไป
โดนน้องเฟิร์สตีไปไม้เดียวนะครับ
เบรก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  เช็คเบรกด้วยนะ
นี่ครับผม
โอ้ยเหียอยู่เทิงปลายไม้พุ่นน่ะลูกบ้าน
โอ้
มันติดกิ่งไม้ว่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พ่อถอยเรือก่อนถอยเรือก่อน พ่อถอยเรือนะ
โอ้มันของงามไหมล่ะ
สวิงบ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
รุดแล้วมั้งนี่
บ่หลุดบ่หลุด
เอ้ยบ่รุดวะ
เฮ้ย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 
หลุดบ่หลุดอุ้ยจะหลุดแล้วเพื่อน
เอาสวิงสวิง
เร็วๆลงนั่น
นิดเดียว
ขี่แม่ลงนั่นเร็วๆต้นไม้เพิ่นสิหัก
<laughs>
เฟิร์นบ่ได้ปิดเบรก โอ้ยกัดมิดเพิ่นน่ะ
มิดคอเลยว่ะ
เอาคือตัวน้อยแท้วะ
เอายกขึ้นเลย
ยกบ่ได้ดอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขาด
เหรอ โอ้โหย
เอาเพื่อนเอามาเลยแล้วนะ
อุ้ยตัวน้อยคักว่ะ
ใกล้มา ให้สวยอยู่ดอกโอ้ยปลาเฟิร์น
เอา
<laughs> ใส่ดีเลยครับ
พอจับคันเบ็ดไป
ดูดิ
จับคันเบ็ดไป
ไม่ฝุ่นเนาะ
แต้มแรกครับแต้มแรก
โอ้ยนี่คือต้นไม้
<laughs> ตีไปไม้เดียว ตกตกลงใส่พอดีเลย
ไม่เอาแล้วแบบนี้ ดีขึ้นต้นไม้ฝุ่นเนาะกัด
นี่คือเรื่องต้นไม้พุ่นเนาะ
ไก่บ่ได้วะนั่น
ฮะ
ไปบ่ได้วะ
ไปไม่ได้
ขี่ขี่ขี่มานี่ขี่มานี่
ค่อยค่อยปลดเลยปะเดี๋ยวค่อยปลดเห็นนะ
เออคนเลย ยังมาเลย
เข้ามา
เอาคันเบ็ดไปด้วย
อ่า เอาเอา จับบ่ล่ะ
บ่ส
จับหมดปะ
บ่สับเลย
เอาคันเบ็ดไปนั่น
บานพันเลยหุ่นไหม
เออนี่เนี่ยโคตรฟิตสปูนไปแล้ว
บ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยังดอก เออปลดวิสบู่
กันยัง จักโลนี่คือตัวหน่อยแท้
กล่องมือละกล่อง กล่องมากล่องมาลงมา ของมือลูก
เดี๋ยวเพิ่งเอาไว้ทึ่งเรือก่อน เอากล้อง แห้งซะแล้วเนาะ
โอ้ยไป อืมเดี๋ยวมันแบนมืด โอ้โห
ยานมันหลุดมือไว้ลงนั่น
บ่รู้ว่าหลุดดอกละกำกำ
จะไปไว้เบิ่ง
กำข้างใดถนัด
ฝากฝากสายฝากคันเขาด้วย
อืมกำข้างใดถนัดเราโชว์ดีๆ
โอ้โหหนักขิบหายเลย
อืมมันหนัก
ไซส์ประมาณกิโลอ่ะ
สองหันมาสอง
สองกว่า
ประมาณสองโลกว่านั่นแหละ กัดเอียงละ
บิ๊กบีครับ
ไม้เดียวเลยเนาะ
ไม่เดียวหุ่น สายอยู่เทิงงานใหม่
<laughs> ดูดิสายอยู่ตรงนู้นนะครับ โอ้
ตีข้ามฝั่งเลย
อืมตีข้ามฝั่งเลย
ไม้เดียว
อืมอุ้ยใสสวยนะเนี่ย
ตรงนั้นยังกัดอ่ะ ขั้นเลย
ไม่เป็นปีนะเอา
ปิงเวียน
อืม
ครับ
เฟิร์สฝาก
วันนี้เราลงเรือเนาะนี่ลงเรือเนาะน้องเพื่อนเนาะ
ครับ
อ่า
ฝากสายฝากคันด้วย
โอเคเอา
ผักสาย สายเป็นตองหนึ่งสติ๊กกี้ครับคันแอร์เกียร์ไทเทเนียม เอ็กที ครับ
นี้ เปลี่ยนสายมาใหม่ๆเลย
โชว์อีกรอบไป
เตรียมเตรียมเตรียมไว้โดยเฉพาะ
แล้วก็ฝาก ผลงานนะนะ
โอ้ยหนัก
นี่
ครับก็ฝากผลงานด้วยนะครับกับ Big B นะครับบายนะเป็นหนึ่ง สุดยอดมากครับ โอ้นะตรงนั้นโอ้มีเงียนปะ
ยังไงอยู่เนี่ย ไม่มัน
โอ้
ตรงไปเลย หามองขามทั้งทีออกไม่สวย ทางใดอยู่
นี่เนาะ ถามมาค่ะ
ครับผมก็ กลับกันดีกว่านะครับผมได้เวลาน่าจะประมาณหกโมงเย็นนะครับผม สู้กันเต็มที่เลยวันนี้ จนมืดนะครับสลัวสลัวแล้วดู ป่ายูคาเริ่มมืดแล้ว ก็มีผลงานให้รับชมแค่แต้มเดียวนะครับผม ก็เป็นฝีมือน้องเฟิร์สนะครับ ไซส์ก็อยู่ประมาณสักสองโลสองโลกว่านะครับน่าจะไม่ถึงสามโล นั่นๆขึ้นรอแล้ว ฝั่งโน้นนะครับ <laughs> ผลงานก็ค่อนข้างจะน้อยนะครับวันนี้แต้มเดียวเอง <laughs> โอเคครับผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม โอเคสวัสดีครับผม น้องเฟิร์สสวัสดี
นี่ครับ อุ้ย
ไป เอาขึ้นตรงนี้เลยบ่ มันลื่นบ่ ขึ้นขึ้น มันลื่นมันลื่นครับ มันลื่นมันลื่น ไปขึ้นที่เดิมที่เดิมมันลื่น เดี๋ยวตมติด